แจกเงินดิจิทัลเฟสสอง คลังถกบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารในทุกๆวัน นายพิชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ จะมีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจนัดแรก ซึ่งมีนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีเป็นประธานโดยจะมีการหารือกันในหลายประเด็นทั้งเรื่องภาพรวมเศรษฐกิจการลงทุนและเรื่องงานอื่นๆ เพราะการทำให้เศรษฐกิจขยายตัวถือว่าเป็นส่วนสำคัญ โดยรัฐบาลอยากเห็นเศรษฐกิจเติบโตให้มากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ในที่ประชุมจะมีการหารือกันในแนวทางการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเฟสสอง ถึงเรื่องหลักเกณฑ์ที่จะดำเนินการในระยะต่อไป เพราะรัฐบาลเพิ่งเติมเงินให้กับกลุ่มเปราะบาง สิบสี่ ล้านคนเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา และจะต้องดูช่วงเวลาที่เหมาะสมในมาตรการนี้ การเดินหน้าแจกเงินดิจิทัลเฟสสอง ถ้าจริงๆหากเศรษฐกิจโตก็ยังไม่ต้องใช้ แต่ถ้าเศรษฐกิจยังไม่โตพอก็ต้องทำในมาตรการนี้ ซึ่งเป็นมาตรการระยะสั้นสำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตเป็นเครื่องมือที่ได้ประโยชน์หลายด้าน ทำให้คนได้เรียนรู้ระบบดิจิทัล ก็สามารถที่จะเชื่อมโยงกับนโยบายของภาครัฐได้ ซึ่งเป็นนโยบายหลักๆที่เราอยากเห็น แต่ต้องดูความพร้อมของระบบ ถ้าในช่วงเวลาที่จะใช้มาตรการระบบแพลตฟอร์มดิจิทัล มีความพร้อมก็อาจจะพิจารณาใช้ในส่วนอื่นๆขณะเดียวกันรัฐบาลจะมีรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือน ซึ่งได้มีการหารือกับสถาบันการเงินหลายด้าน โดยสิ่งที่รัฐบาลทำคือเข้าไปช่วยปรับโครงสร้างหนี้เก่า เช่น การให้จ่ายหนี้ลดลง การยืดหนี้เพื่อลดภาระของลูกหนี้ ซึ่งจะทำให้ลูกหนี้สามารถไปต่อได้ และอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องเร่งทำคือการผลักดันให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงสินเชื่อให้มากขึ้น โดยต้องแก้ปัญหาหนี้เก่าก่อน ค่ะ นี่ก็เป็นการอัปเดตนะคะในส่วนของเงินดิจิทัลวอลเล็ต หากท่านไหนต้องการอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติม ขอให้ท่านกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ